สวัสดีค่ะ Nitnoi Kanom Thai ค่ะ วันนี้เอากาละแมมาให้ดูค่ะ กวนสดๆใหม่ๆที่ประเทศเดนมาร์กเลยนะคะ ไม่ได้รับมานะคะแม่ค้ากวนเองค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้มีเนื้อกาละแมแล้วก็ถั่วแยกไปให้นะคะ อันนี้ขนาดครึ่งกิโลค่ะ ก็ลูกค้าลองพลิกดูด้านหลังนะคะ ก็จะมีคำแนะนำเก็บรักษาให้ แต่บางอันก็อยู่ข้างหน้า <laughs> แล้วก็จะมีขนาดอันนี้ค่ะ 200 กรัมค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสั่ง 1 กิโลแม่ค้าก็จะให้ ขนาด 500 กรัมเนี่ยค่ะไป 2 ถุง สดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็กวนตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เนื้อกาละแม สนใจก็ ส่งข้อความมาสั่งได้นะคะ แม่ค้าน่าจะ กวนได้สูงสุดต่อวันเนี่ยน่าจะประมาณ 3 กิโลค่ะ เพราะว่ามันหูยนานแล้วก็ เมื่อยแขนเอามากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ